วิธีการเพิ่มผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ให้เราไปที่เมนูนะครับ ให้กดให้ตัวนี้ทำงานก่อน กดดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับ ทีนี้ก็ทำการเข้ารหัสแอดมินหรือว่าลายนิ้วมือแอดมินนะครับ
Press 1 for administrator setting.
ให้เราไปที่ เมนูที่ 2 แล้วก็เมนูที่ 1 นะครับ
Password.
เราเพิ่มนิ้วมือนะครับ
Please enter.
แล้วก็แตะไป 5 ครั้งนะครับ
Enter again.
แตะไปได้รัวๆเลย
Again. Please enter again. 0 1 3.
ตอนนี้เราก็เพิ่มลายนิ้วมือได้แล้วนะครับ เขาก็จะบอกตัวเลขเรามา
Please enter password.
แล้วก็เข้าไปที่เมนู 2 แล้วก็ 1 นะครับ ตั้งรหัสผู้ใช้ทั่วไปนะครับ แล้วเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งไป 6 ตัวนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ
Please enter again.
ใส่ซ้ำอีกรอบนะครับ กดสี่เหลี่ยมนะครับ
0 1 4. Operation successful.
ตอนนี้ก็สามารถตั้งรหัสผู้ใช้ทั่วไปได้แล้วครับผมเพิ่มบัตรของผู้ใช้ทั่วไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนู 2 แล้วก็ 1 นะครับ ก็ให้เอาตัวการ์ดนะครับ ไปวางที่เลข 5 นะครับ
0 1.
ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มผู้ใช้ทั่วไปโดยใช้การ์ดได้แล้วครับ
Please enter password.